สวัสดีครับ เช้านี้มากับ Honda City เครื่อง แอล สิบ ห้า เอ นะครับ ซึ่งเครื่อง แอล สิบ ห้า เอ เนี่ยใส่อยู่ในหลายๆ body เลยนะครับ แต่ถ้าบ้านเราก็จะเป็น Jazz กับ City เป็นหลักแล้วกันนะครับ ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นว่าไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ แต่รถยังขับได้ปกติเลยนะครับ แว็บแรกเนี่ยสันนิษฐานแล้วว่าเป็นที่ โอ ทู sensor แน่นอน ก็เลยบอกลูกค้าไปว่าลองขับไปก่อนนะครับ แล้วก็ลูกค้าเขาก็เลยสั่งตัว Scanner โอ บี ดี ไปลองเช็คดูนะครับ ปรากฏว่าโค้ดขึ้น พี ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ นะครับผมก็ใช่เลยนะครับ ทีนี้ไปศูนย์นะครับ ศูนย์จะให้เปลี่ยน โอ ทู สอง ตัวนะครับ เปลี่ยน cat ด้วยนะครับ ราคาก็หลายหมื่นเลยนะครับ ก็เลยเอาให้ลูกค้าเข้ามาก่อน เดี๋ยวมาลองล้างดูก่อนนะครับ เราก็จะแก้ปัญหาด้วยวิธีการ safe ที่สุดก่อนนะครับ ก็คือล้างทำความสะอาดนะครับ ถ้าล้างทำความสะอาดไม่หายนะครับผม ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยน สามารถเปลี่ยนเป็นตัวได้นะครับ เดี๋ยวนี้ ในตระกูลของ แอล สิบ ห้า เอ ครับ โอ ทู มีขายในแอปส้ม แอปฟ้า แอปแดงด้วยนะครับผม ลอง search หากันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือสองเชียงกงจากญี่ปุ่นสภาพดีนะครับ หรือเบิกใหม่ก็ก็แล้วแต่ในส่วนของงบประมาณแต่ละท่านได้เลยนะครับ แต่เหนือสิ่งใดนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ คุณต้องมีเครื่องสแกน โอ บี ดี ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ทีนี้ตัว โอ ทู จะอยู่บริเวณหลังเครื่องนะครับ ถ้าเป็น City จะสังเกตง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็น แจ๊สก็อาจจะต้องรื้อเยอะนิดนึง คือรื้อบริเวณในส่วนของประกาศปัดน้ำฝนออกหมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวอย่างมาให้นะครับ ขออนุญาตดึงคลิปจากพี่ YouTube ท่านหนึ่งมาให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้เครดิตพี่เขาด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนของ Oxygen Sensor ตัวแรกเนี่ยจำเป็นต้องใช้เครื่องมือเฉพาะนะครับผม ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะไปยืมเครื่องมือเขามาถอดให้นะครับผม แต่อาจจะไม่ได้ทำคลิปในขั้นตอนนี้แล้วนะครับผม โอ ทู ตัวที่สองนะครับปกติเนี่ยอาจจะต้องขึ้นแม่แรงนิดนึงเนาะ แล้วก็เข้ามาทำที่ด้านใต้ท้องรถนะครับ สังเกตดูนี่จะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่นะครับผม แต่อย่างคันนี้เขาใส่ตัวหลอกมาแล้วนะครับนี่ตัวหลอกก็คือตัวนี้ตัวที่เขาต่อออกมานี่ตัวที่เขาต่อออกมานะครับผม โอ ทู อยู่นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเป็นรถเดิมๆเนี่ยอาจจะต้องถอดกระบังกันความร้อนออกก่อนนะครับผมอ่านะครับนี่ เผื่อท่านใดอยากจะลองเปลี่ยน โอ ทู ด้วยตัวเอง ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ดีนะครับผม <laughs> โอกาสดีเลยนะตัวบล็อกถอด โอ ทู อะครับ เป็นเบอร์ยี่สิบสอง ปัจจุบันนี้มีมีบล็อกแบบ ดี ไอ วาย ที่เขาทำมาขายสำเร็จรูป กันในแอปส้มมาขายแล้วด้วยนะครับผม ทีนี้เนี่ยถ้าท่านใดจะเปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับ ซื้อสาย โอ ทู มาแล้วนะครับจากแอปเหมือนกันให้สั่งตัวบล็อกนี้มาด้วยละกันนะครับ เผื่อว่าจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรนะครับผม เพราะอย่างบางคนอาจจะไม่ใช่ช่างโดยตรงนะครับ อาจจะไม่มีเครื่องมือตัวนี้ แต่จริงๆมันมีวิธี ดี ไอ วาย แหละ แต่ว่าเอาเป็นว่าณยุคณสมัยนี้ครับ เสียเงินเพิ่มอีกหลักสิบหลักร้อย เอาความสะดวกสบายดีกว่านะครับผม หรือจะไปจ้างช่างก็ได้นะครับ แล้วแต่เผื่อท่านใดไม่ไม่สะดวกมุดแบบผมอะไรแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนนี้ไม่ได้ถ่ายวิธีทำให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำงานไม่ถนัดนะครับผม ก็แนะนำไว้ละกันนะครับสำหรับจุดอ่อนของตระกูล แอล สิบห้า อ่า ซึ่ง ไฟ โอ ทู เนี่ยมักจะขึ้นเป็นประจำเลยนะครับผม โค้ด พี ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ นะครับ เราก็ต้องเช็คหลายๆจุดที่เกี่ยวกับระบบอากาศและระบบไอเสียนะครับ ก็มั่นใจว่าเป็นหลายคัน search Google เจอเลยนะครับ เผื่อท่านใดอยากจะ ดี ไอ วาย ด้วยตัวเองครับผม สวัสดีครับ